ยันสะสมของบ้านเราคือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด รายค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดกว่าเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นผู้ที่เคยติดเชื้อและก็ถ้ามีการติดเชื้อแล้วยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนก็จะจำเป็นต้องได้รับการกระตุ้นวัคซีน กระตุ้นภูมิเข็มสามด้วยนะคะในกลุ่มที่เป็นผู้ติดเชื้อวันนี้มีรายงานคนหายป่วยกลับบ้าน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบเอ็ด รายนะคะและมีผู้เสียชีวิตรายงานวันนี้ เก้าสิบสี่ คนค่ะผู้ที่ยังคงรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อยหก รายแล้วก็ในจำนวนนี้ใช้เครื่องช่วยหายใจ หกร้อยแปดสิบสี่ รายค่ะ มีหลายๆคนนะคะรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยสอบถามว่าตัวเลข หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบหก อย่างที่รายงานในแผ่นสีเหลืองเนี่ยนะคะอันนี้คือการตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะแล้วก็ เอ ที เค นะคะจะไม่ได้มารวมในแผ่นเหลืองแต่ว่าจะแยกให้เห็นควบคู่กันค่ะในส่วนของการราย